คำเตือนคลิปนี้มีกลิ่น วันนี้ขอนำเสนอเมนู ต้มกระดูกหมูอ่อนแซ่บๆ ถ้าเป็นเมนูอาหารนะคะ ต้องยกให้พี่ล็อตเลยค่ะ เป็นคนทำนะจ๊ะ และนี่เลยค่ะ พี่ล็อตก็จะชอบผัดเครื่องอย่างนี้ ให้มันหอมๆแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วหมูอ่ะ พี่ล็อตก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ไม่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะ เวลาทานจะได้แบบทานง่ายๆอะไรประมาณนี้ ใช้เป็นกระดูกอ่อนนะคะ อันนี้เลยเตรียมหม้อแล้วแบบหม้อใหญ่มาก เราทำทีหนึ่งเราก็แบบว่าสามารถกินแล้วก็เอาอุ่นไว้ทานได้หลายๆวันนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้ว พี่ล็อตก็จะเอาหมู ใส่หม้อค่ะ เพราะว่าน้ำเดือดแล้วเราก็ค่อยใส่นะคะ แล้วก็รอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ หมูจะได้ไม่เหนียว อยากจะบอกว่าต้มยำทีหนึ่งนี้แบบว่าเครื่องถึงแบบถึงใจมากเลยนะจ๊ะ พี่เมย์มีหน้าที่ทานอย่างเดียวนะคะ อันนี้เดือดแล้วก็มาตัก ส่วนที่เป็นฟองออกนะจ๊ะ ตักออกแบบนี้เลย พี่ล็อตเป็นคนทำกับข้าวอร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วก็รอจนหมูอ่ะมันเปื่อยเลยค่ะ จะได้ไม่เหนียวเนาะเวลาทาน ก็ตักฟองออกแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องที่พี่ล็อตผัดลงไปได้เลยจ้า มันจะหอมมากๆเลยจ้าทุกคน ใส่เข้าไปแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าที่อื่นทำแบบไหนนะ แต่ว่าพี่เมย์ชอบมากนะ มันหอมแล้วมันก็ถึงเครื่องมากเลย แล้วก็ใส่ใบกะเพราหอมซอย พวกใบต่างๆสมุนไพรนะจ๊ะ เน้นสมุนไพรนะหม้อนี้ เสร็จแล้วก็พร้อมตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยจ้า วันนี้ก็เป็นต้มกระดูกอ่อนหมูแซ่บๆนะคะ นี่เลยจ้าถ้วยเล็กๆไม่นะจ๊ะ ต้องเป็นถ้วยใหญ่ๆเท่านั้น ทุกคนได้กลิ่นความหอมของต้มยำถ้วยนี้หรือยัง สำหรับพี่เมย์นี่คือแบบกลิ่นหอมมากๆ หิวข้าวแล้วจ้า หิวข้าวแล้วนะจ๊ะ อารมณ์แบบว่าข้าวสวยร้อนๆเลยจ้า ยกความดีความชอบให้พี่ล็อตเลยนะคะ เข้าปีที่7ที่เราคบกัน ที่เราอยู่ด้วยกัน ที่เราเป็นผัวเมียกันนะจ๊ะ พี่ล็อตก็เป็นคนทำหน้าที่ทำอาหารทุกๆมื้อเลยจ้ะ ทั้งเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย แล้วยิ่งวันนี้พี่เมย์ปวดท้องด้วยนะ ปวดท้องประจำเดือน เมนู ที่จะต้องทำประจำเลยนะจ๊ะ เวลาเราปวดท้องอ่ะ พี่ล็อตก็จะทำเป็นต้มยำแบบนี้ ทานข้าวกันจ้ะทุกคน